แต่คราวนี้ประเด็นที่น่าสนใจ
ค่ะ
ว่าก็ข้ามไปก็ได้ไอ้หมัดต่อหมัดนี่ก็เรียงกันไปแล้วก็ว่ากันไป
อ่ะเห็นภาพกันไปแล้วนะคะ อืม
ระเบียบวาระการประชุมอนุกรรมการกลั่นกรองคณะที่สี่ของ ดี เอส ไอ วาระที่เท่าไหร่จะพิจารณากลั่นกรองเรื่องอะไรช่างมันเถอะ
อืม
รายงานไปแล้ว
อ่ะ แจ้งไปแล้ว
แจ้งไปแล้วไม่เป็นไรนัยยะไม่ใช่
ค่ะ อืม
สาระไปได้หมดละ
ค่ะ
โอเคคราวนี้มันก็มีคำถามเดี๋ยวคุณแมวสาวลองสวมวิญญาณชาวบ้านทั่วๆไปสักนิดเนี่ยแล้วก็ตั้งคำถามผมนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เริ่มจากคำถามแรกนะ
อืม
สนุกดี
ค่ะ
เริ่มจากคำถามแรก
อืม
ด้วยความเคารพนะผมก็ถูกถามทุกวันนะ
อ่า ใช่ค่ะ
แดงกับน้ำเงินนะครั้งเนี้ยเรื่องฮั้วเลือกสวฮั้วเลือกสวนะแดงกับน้ำเงินเนี่ยเขาจะเอากันถึงตายหรือไม่
ดูทรงแล้วนะ
คือแดงเนี่ยกะจะล้างบางสวสีน้ำเงินจับมาตัดหัวให้หมดเลยใช่หรือไม่
เออ
น้ำเงินก็จะเอาคืนด้วยด้วยการ
กันทุกวิถีทางอ่ะ อืม
ด้วยการเล่นกับยื่นสอบจริยธรรมกระทรวงยุติธรรมยื่นสอบจริยธรรม ดี เอส ไอ ยื่นขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลอะไรต้องไม่ก็ว่ากันไปประมาณนั้นนะครับถามว่าถามว่าการยื่นสอบจริยธรรมความหมายก็คือถึงตายเหมือนกันนะ
อืม ก็ถึงตายทั้งสองฝ่ายดูแล้วอะยอมกันไม่ได้อะ
สรุปก็คือทั้งคู่เนี่ยจะเอากันถึงตายหรือเปล่าถ้าถามผมคำถามนี้นะ
ค่ะ
คำตอบของผมก็คือ
อืม ก็ยังไม่ถึงนั้นเหรอแต่ประชาชนเขาคิดว่าแบบนั้นนะ
ไม่ ไม่
เขาดูนั่งดูฉากนี้อยู่อะ
เอางี้นะเอางี้นะ
ทำไมถึงบอกแบบนั้นน่ะ มันค้านน่ะอืม
ช้าช้าชัดชัด ช้าช้าชัดชัดๆนะช้าช้าชัดชัดๆนะ
อ่ะฟังต่อ อืม
ถามว่าแดงกับน้ำเงินในเกมฮั้วเลือกสวเขาจะเอากันถึงตายไหมคำตอบก็คือไม่หรอก
อ่ะ เพราะ อืม
คำถามที่สองที่ผมถูกถาม
อืม
เอ้าถ้าฉะนั้นที่เขาทำท่าฮึดฮัด
นี่ไง
ทำท่าเอาเป็นเอาตายทำท่าชักมีดสั้น
เออ
กะจะจ้วงแทงกันถึงไส้ไหลเนี่ย
แล้ว
เออเขาต้องการอะไรถ้าเขาไม่ไม่ต้องการไม่มีธงถึงขั้นจะเอากันให้ตาย
เอากันถึงตาย นั่นสิ เขาเล่นกันโอ้โห
ไม่ถึงขั้นจะจับเอาสวสีน้ำเงินครึ่งค่อนวุฒิสภามาตัดหัวทิ้งเออไม่ถึงขั้นที่จะสอบจริยธรรมทวียุทธนาถึงขั้นประหารชีวิตทางราชการประหารชีวิตทางการเมืองเออเออถ้าไม่ถึงขั้นที่จะเอากันถึงตายทั้งสองฝ่ายนะ
เออ
แล้วไอ้ทำท่าชักมีดสั้นทำท่าชูมีดสั้นโชว์ชาวบ้านแล้วก็ผวาเข้าหากันกระโดดเข้าหากันจ้วงแทงใส่กันกะจะให้ไส้ไหลเนี่ยเอ๊ะไอ้การแสดงเนี่ยมันต้องการอะไร
มันคืออะไร มันคืออะไร เออ
เขาว่ากันว่านะ แดงไอ้คำว่าแดงมันเป็นสัญลักษณ์ที่ที่
เชิงเปรียบเทียบเหรอ
ที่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 สะท้อนถึงกลุ่มไหนผมก็ไม่รู้เหมือนกันเขาบอกว่าแดงเขาเล่าให้ฟังว่าแดงผมก็แดงตาม
เออ อ๋อเขาเล่าว่าแดงแล้วกันอ่ะเราฟังไปก่อนแล้วกันอืม
ไอ้อาการทำท่าจะโจ้งแทงเอากันจนกระทั่งถึงไส้ไหลเอากันให้ตายนะจริงๆอ่ะเขาไม่ได้กะเอากันให้ถึงตาย
อ้าว
แดงเนี่ยเขาก็แค่ จะตีป่าให้เสือมันป่วน จะเผาป่าให้เสือมันหนีเตลิดออกจากป่า เผาป่ามาเลยตีป่ามาเลยตีป่าให้เสือ
อืม อ๋อ
มันสะท้านสะเทือนเพ่นพ่านกระกระจัดกระจาย
เออจะได้
หรือไม่ก็เผาป่าให้เสือมันกระเจิงออกมาจากที่ซุ่มซ่อน
อ๋อจะได้ช้อนกันเหรอหรือยังไงอืม
แดงก็ตั้งใจแค่จะทำให้สวสีน้ำเงินสีน้ำเงินเกิดความปั่นป่วน
แตกกระเจิงอ๋อ
แล้วก็จะช้อน
อ๋อน่าแล้วเชียร์เห็นไหมรอช้อนเลยพอบอกแตกกระเจิง
แล้วก็จะช้อน เอ
อืม
อ มันก็มีคำถามต่อเนื่องอีกแล้วมันเป็นไปได้เหรอ
เออ
ใครๆก็รู้ว่าระบบจัดตั้ง ของสีน้ำเงินสุดยอด
อ่ารอบนี้สุดยอดจริงต้องยอมรับเลยโอ้โห
ระบบจัดตั้งของสีน้ำเงินเขาเข้มแข็งเขาแข็งแรงเขาซับซ้อนเขาเนียนกริบ
เออ เป็นขั้นเป็นตอนมาจน
เขาเนียนกริบ
<laughs> อืม
เนียนกว่าสีแดงเนียนกว่าพระอาจารย์ทักษิณด้วย
เออ
เออ
แล้วไงอ่ะ
ดังนั้นดังนั้น จะตีป่าให้เสือกระเจิงแล้วแล้วรอเอาแห
นั่งช้อนดัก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 
เออ ทอดดักจับเสือตอนผวาออกจากป่ามันจะเป็นไปได้เหรอจะทำได้จริงเหรออืม
เออ
เอางี้ดีกว่าผมว่าแดงเขาก็รู้จุดอ่อนนะ
ใช่ค่ะ
คือคือคือในสวสีน้ำเงินเนี่ย แบ่งอย่างหยาบๆเนี่ยมันแบ่งได้สามกลุ่ม
อืมสาม
ไอ้กลุ่มแรกไปยุ่งเขาไม่ได้หรอก
อืม
กลุ่มแรกเนี่ย เราจะเห็นหน้ามงคลสุรสัจจะอดีตผู้ว่าบุรีรัมย์เราจะเห็นหน้าพลตำรวจตรี
ใช่ค่ะ
ฉัตรวัฒน์แสงเพชรอดีตผู้การบุรีรัมย์พวกกลุ่มพวกนี้ยุ่งไม่ได้หรอก
ฉัตรวัฒน์ อืม เออเขา
เราจะเห็นหน้า
ใจเขาเข้มแข็ง
บิ๊กเกรียงพลเอกเกรียงไกรศรีรักษ์รองประธานวุฒิอันนี้ก็ไปยุ่งก็ไม่ได้
อ่า คือแตะไม่ได้อย่าไปแตะเลย
เราเห็นหน้าเสี่ยแจ็ควุฒิชาติกัลยาณมิตรคนนี้ยิ่งยุ่งไม่ได้ใหญ่
กัลยาณมิตร
ไอ้กลุ่มนี้ไม่ต้องไปยุ่งเขาหรอก
อ่าอันนี้ชัดเจนกลุ่มชัดเจน
กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สองถ้าจะช้อนมันออกแรงเยอะ
อืม
ออกแรงเยอะ
ค่ะ
ดังนั้น
อืม
ดังนั้น
ต้องไงดี
ดังนั้นธงในการช้อนของสีแดงก็คือกลุ่มที่สาม
อ๋อเป้าเขาอยู่กลุ่มที่สาม
สวสีน้ำเงินกลุ่มที่สาม
ค่ะ
กลุ่มที่สามเนี่ยนะกลุ่มนี้นะ
ค่ะ
เขามีชื่อกลุ่มเขานะ
กลุ่มอะไรคะ
คือ คือกลุ่มนี้ค่อนข้างจะมีความเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างสูง
อืม independent อืม
กลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มตับเหล็ก
อะไรนะ
ตับเหล็ก
ตับเหล็กเหรอ เข้าใจตั้งเนอะมีความหมายไหมทำไมตั้งชื่อตับเหล็ก
กลุ่มตับเหล็ก มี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 
อยากรู้เลยทำไมตั้งตับเหล็กอ่ะอืม
มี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  กวนนี้เขาชอบปาร์ตี้
อ๋อสาย entertain
กวนนี้เขาชอบปาร์ตี้
อืม
เขาเขาปาเขาปาร์ตี้ได้ถี่ยิบเลย
อืม
มีคนถามว่า ไม่กลัวตับแข็งเหรอ
อืม
ก็มีเสียงเข้มๆย้อนกลับออกมาว่า
ในกลุ่มนี้ตอบมาว่า
เฮ้ย พวกผมเนี่ยตับเหล็ก
เออ เลยเป็นที่มาของกลุ่มตับเหล็ก เออ
นี่คือที่มาของชื่อกลุ่มตับเหล็กกลุ่มตับเหล็กขณะนี้มีประมาณสัก
เยอะไหม
สามสิบห้าบวกลบ
โอ้ มีนัยยะนะ
สามสิบห้าบวกลบ หรือใช้อีกคำหนึ่งก็คือวิ่งระหว่าง สามสิบถึงสี่สิบ
โอ้ ค่ะ
สมมุติว่าสมมุติว่าถ้าได้มาสักสี่สิบ
อืม
แล้วไปบวกกับสวพันใหม่สวสีขาวก็น่าจะได้สัก เจ็ดสิบแปดสิบ
เจ็ดสิบ เจ็ดแปดสิบ อ่ะ โดยประมาณ
เจ็ดแปดสิบ
โดยประมาณอืม
เจ็ดแปดสิบ เสียงมันก็พอที่จะ เสนอหรือผ่าน ร่างแก้รัฐธรรมนูญ
อ๋อ เพราะต้องใช้เสียงสวบางส่วนไง
เจ็ดสิบไง
อืม
เจ็ดสิบไง
อ๋อ ถ้าได้มาเท่านี้ตามเป้าอืม
รับ วาระแรกใช้เสียงสสเท่านั้นไม่ได้
อืม
ต้องมีเสียงสวอย่างน้อยเจ็ดสิบอย่างน้อยเจ็ดสิบ
สวด้วย อืม อ๋อ เขาเลยมีเป้าตรงนี้เองและตัวเลขนี้
และรวมถึงอีกหลายๆเรื่องและรวมถึงอีกหลายเรื่องพูดง่ายๆก็พยายามที่จะ กระแทกให้คายกันออกมาบ้างสวสีน้ำเงิน
อืม แตกกระเจิงกันเอง
คุณกินร่มอยู่คนเดียวกลุ่มสวได้ต้องร้อยห้าสิบหกสิบเยอะไป
อืม
คายออกมาบ้าง
อืม ค่ะ
คายออกมาบ้าง
อืม
เกมมันจะได้ สนุกหน่อยประมาณนั้นประมาณนั้นจะได้อยู่ด้วยกันได้อย่างสบายใจนิดนึงไม่ใช่ถือถือถือสเปโตในมือเพียงคนเดียวคนอื่นนี่ไพ่บอดทั้งหมดอะไรประมาณนั้นถูกไหมฮะ
ค่ะ อืม อืม ค่ะ อ่า ใช่ รับทราบ
นี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจนี่ก็คือประเด็นที่น่าสนใจ วิเคราะห์กันประมาณนี้พอไหม
เห็นภาพอะไรยังไงนะคะ น่าจะเห็นภาพกันแล้วล่ะ
แต่คำถามก็คือถ้าเขาไม่เอากันถึงตายแล้วเกมนี้มันจะจบอย่างไร
มีคำตอบไหมวันนี้
คือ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 มนุษย์การเมืองเนี่ยเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์พิเศษเขามีธรรมชาติเขามีพรสวรรค์
<laughs> อันนี้ชมนะ
พวกนี้เขามีพรสวรรค์
อืม เออ
ถ้า ถ้าจริงๆแล้วไม่เอากันถึงตาย ขอแบ่งสว ประเดี๋ยวเขาก็จะมีวิธีการจัดการ
เออ
นี่เป็นพรสวรรค์ซึ่งอย่างเราเราท่านๆเราทำไม่เป็นหรอก
เออ เขาเป็นความสามารถพิเศษแล้วกัน
ที่ถามผมมาต้องเยอะแยะผมก็วันนี้ผมพยายามพยายามที่จะตอบไปเยอะแล้วนะเอาแค่นี้ปะ
น่า อ่ะพอแล้ว พอประมาณจับเค้าโครงอะไรได้แล้วล่ะ
พอละพอละ
ไฮไลท์จับได้แล้วล่ะ keyword จับได้แล้ว